เปิดไหปลาร้ากว้างๆสิ ดึงไหล่ห่างจากใบหูก่อน ดีมาก บีบก้นซ้าย ยกขาขวาขึ้น table top ช้าๆ table top สวยๆ พอยเท้าขวาหน่อย พอยเท้า พอยเท้า yes ค่อยๆ แตะกลับมาระวังบาร์ส้นเท้าแตะยกสะโพกก่อน reset reset เปิดไหล่กว้างๆ ขออีกข้างหนึ่งขออีกข้างหนึ่งขาซ้ายขึ้นช้าๆ yes งอเข่าเข้ามาหน่อย งอเข่าเข้ามาหน่อยเออสองดีมาก แตะกลับมาค่ะเข้ายกสะโพกไว้ ออกขาขวาขึ้นค่ะ ช้าๆ ยกสะโพกขึ้นให้พี่อีกนิดนึงนั่นแหละสามแตะกลับค่ะ เออ ยกสะโพกไว้ ยกสะโพกคิด imprint ขาซ้ายขึ้นมา ขาซ้ายขึ้นมาทำได้ บีบก้นขวา ยืดเข่าขวาไป เออ แตะเท้าซ้ายกลับมา แตะกลับมา สุดท้ายแล้วค่ะ รอบสุดท้าย ขาขวาขึ้น table top ค้างนิดนึง เปิดไหปลาร้ากว้างๆ แทงเข่าขวาเข้ามาอีกนิดนึง ยกสะโพกให้พี่หน่อย ยกสะโพกให้พี่หน่อย อีกข้างหนึ่งอีกข้างเดียว อีกข้างเดียว ยกสะโพกขึ้น ขาซ้ายขึ้น แทงเข่าซ้ายเข้ามาหาลำตัวนิดเดียว เออ แตะกลับมาค่ะ ช้าๆ ตั้งสติ ตั้งสติ แล้วค่อยๆ ลดสะโพกลง นั่งลงมาที่ box very good <laughs>